สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง MadamJane นะคะ วันนี้จะพาทุกคนทำมาม่อนเค้กค่ะ มาม่อนเค้กเป็นเค้กของประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ เขาจะทานเป็นอาหารเช้ากันนะคะ จะมีความนุ่มเบาของเนื้อเค้กและมีความหวานน้อยด้วยค่ะ เราไปเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มจากการแยกไข่แดงไข่ขาวเลยค่ะ มาม่อนเค้กจะมีเนื้อสัมผัสที่เบา ลักษณะการทำก็จะเหมือนการทำเค้กชิฟฟ่อนค่ะ เพียงแต่มาม่อนเค้กจะมีความหวานน้อยค่ะ สูตรนี้เราจะใช้ไข่ไก่สามฟอง จะได้ขนมประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด ถ้วยนะคะ หากเพื่อนๆจะทำมากกว่านี้ เพื่อนๆต้องเพิ่มสัดส่วนเอานะคะ สูตรจะอยู่ใต้คลิปค่ะ และฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะหลังจากแยกไข่แดงไข่ขาวเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาทำส่วนของไข่แดงกันก่อนค่ะ ในส่วนของไข่แดงก็จะมีไข่แดงสามฟอง น้ำตาลทราย สามสิบ กรัม ตีให้เข้ากันก่อนเลยนะคะ ตามด้วยน้ำมันพืชค่ะ น้ำมันพืชจะเป็นน้ำมันรำข้าวหรือน้ำมันจากคาโนล่าก็ได้นะคะ ยกเว้นน้ำมันปาล์มค่ะ ต่อด้วยกลิ่นวานิลาและน้ำสะอาด จากนั้นคนให้เข้ากันได้เลยค่ะพอเข้ากันดีแล้ว ร่อนแป้งกับผงฟูใส่ไปได้เลยค่ะตีให้เข้ากันแล้วพักไว้ก่อนค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราไปเตรียมส่วนผสมของไข่ขาวกันค่ะ ไข่ขาวสามฟอง ครีมออฟทาร์ทาร์ หนึ่งส่วนสี่ช้อนชา ตีให้เข้ากันก่อนนะคะ พอเข้ากันประมาณนี้แล้ว ทยอยใส่น้ำตาลลงไปค่ะ ช่วงนี้เราจะเร่งสปีดหัวตีนะคะ จนกว่าไข่ขาวของเราจะขึ้นฟูค่ะหรือเป็นรอยตะกร้อแบบนี้เพื่อนๆก็หยุดได้เลยนะคะ แล้วใช้ความเร็วต่ำเพื่อตัดอากาศอีกครั้งค่ะตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องเอาส่วนผสมทั้งสองอย่างมาผสมกันแล้วค่ะ เราจะแบ่งส่วนผสมของไข่ขาวสักสามรอบนะคะ มาผสมในส่วนของไข่แดงค่ะ โอเค เข้ากันประมาณนี้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปหยอดใส่พิมพ์กันนะคะ ก่อนที่หยอดใส่พิมพ์เพื่อนๆต้องไปเปิดเตาไว้ก่อนนะคะ ใช้อุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาค่ะ เราจะใส่เนื้อขนมเว้นช่องว่างไว้สักหนึ่งเซนนะคะ พอเขาสุกเขาจะฟูขึ้นมาค่ะ เคาะสักสองทีเพื่อไล่ฟองอากาศนะคะ สูตรนี้ก็จะได้ที่ สิบเอ็ด ถ้วยนะคะ วันนี้เราจะทำสักสามหน้าค่ะ มีหน้าผลไม้รวม หน้าผลไม้รวมเราจะใส่ผลไม้ไปก่อนอบเลยนะคะ และอีกสองหน้าเราจะใส่ตอนขนมสุกแล้วนะคะ ก็จะมีหน้าฝอยทองกับหน้าเชดดาร์ชีสค่ะ พร้อมแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปเข้าเตาอบกัน ใช้อุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา ใช้เวลา ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะคะ ตอนนี้ก็ครบเวลาแล้วค่ะ เรามาดูกัน หน้าตาสวยงามมากเลยนะคะ เอาออกมาจากเตาปุ๊บ เราต้องคว่ำหน้าผึ่งในตะแกรงเลยนะคะ เพื่อไม่ให้ขนมเรายุบค่ะ พักไว้ ห้าถึงสิบ นาทีให้เขาคลายความร้อนก่อนค่ะ ก่อนใส่หน้าขนมเราจะทาเนยละลายก่อนค่ะ จะใช้เป็นเนยเค็มนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมและรสสัมผัสที่เค็มๆนิดๆค่ะ ตอนนี้มีขนมอยู่ แปด ชิ้น เดี๋ยวเราจะใส่เชดดาร์ชีส สี่ ชิ้น แล้วก็ฝอยทองอีก สี่ ชิ้นค่ะ ได้เวลาแล้วเดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ แค่ฉีกกระดาษออกก็หอมมากเลยนะคะ เนื้อสัมผัสที่นุ่มมากๆค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ สงสัยชิ้นเดียวจะไม่พอ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ มาม่อนเค้ก สูตรนี้ทำง่ายมากๆเลยค่ะ จะทำขายก็ได้นะคะ ต้นทุนไม่สูงเลยค่ะ สุดท้ายอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ